สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันว่าง Channel กับผมบอเก่งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาอัปเดตต้นผักหวานป่าที่โน้มกิ่งไว้ครับผม สำหรับ ที่ผมโน้มกิ่งกับประมาณหนึ่งเดือนนะครับเดือนกว่าๆครับทรงพุ่มที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ถ้าย้อนกลับไปเบิ้งนะครับจะเห็นทรงพุ่มอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับตอนนี้ทรงพุ่มกำลัง ได้ทีเลยครับผมแล้วก็มียอดให้ได้เก็บเลยครับ อายุผักหวานป่าต้นนี้นะครับ ปลูกปีหกสี่นะครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้คือตุ้มตานะครับสามารถเก็บได้แล้ว ครับอันนี้คือตุ้มตาที่สร้างไว้ ก็จะมีให้เก็บทุกปีนะครับบริเวณนี้ครับผมตัวนี้เราเก็บไว้เป็นรุ่นใหม่ครับผม ก็คอยเก็บแกงไปเรื่อยๆครับตุ้มตาที่สร้างไว้ อายุสองปีครับผมทรงพุ่ม กำลังงามเลยครับ ได้กิ่งกระโดงมา สามกิ่งนะครับแล้วก็กิ่งฝอยที่เก็บเลี้ยงไว้ อีก สองกิ่งนะครับ อันนี้กิ่งกระโดงครับผมจะมียอดแขนงออกด้านข้าง เนี่ยอันนี้ก็กิ่งกระโดงตัวนี้จะเป็นกิ่งแขนงธรรมดานะครับ แต่ก็เก็บไว้เอาไว้โน้มกิ่ง อันนี้ก็กิ่งกระโดงครับผม จากกิ่งกระโดงสองกิ่งนะครับตอนนี้ก็ จะ เก็บใบจัดทรงพุ่มนะครับเพื่อโน้มกิ่งไปคนละทิศละทางครับผม เพื่อสร้างตุ้มตายอดเอาไว้เก็บยอดเนาะครับยอดจะได้ดกๆแบบนี้นะครับ เบิ่งครับ คือเฮาอดอดเปรี้ยวไว้กินหวานนั่นเองครับผม อันนี้คือตุ้มตาที่สร้างไว้ครับคือการเด็ดปลายยอดออกนะครับ หนึ่งครั้งนะครับตัวนี้แตกมาสามยอดครับ สามยอดก็เก็บออกเลยนะครับตรงบริเวณนี้เก็บให้ชิดโคนครับผม คือคลิปที่ผมได้ลงไว้วิธีเก็บผักหวานป่าครับตัวนี้เอามาอัปเดตแล้วก็เก็บผักหวานป่าพาพี่น้องเก็บเบิ่งวิธีเก็บนำกันเลยครับนี่ครับ ตัวนี้เราเก็บให้ชิดโคน จังซี่นะครับ ยอดน้อยก็เก็บไว้ ยอดใหญ่ก็เก็บแกงครับผมยอดพอดีกิน ครับ กิ่งนี่ที่มันตั้งขึ้นนะครับเราก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับผมเก็บไว้ เอาไว้เฮ็ดเป็น พุ่มอีกเทื่อนึงนะครับ ปล่อยให้เขายาวขึ้น นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า จะเก็บได้หลายบ่นะครับต้นนี้ นี่ครับบ่ได้รูดใบออกเด้อครับพี่น้อง คือการ สร้างส้มพุ่มโดยการเด็ดยอดสร้างตุ้มตาครับ บ่ต้องรูดใบออกครับผมจะเฮ็ดให้ต้นโทรมเบิ่งครับใบที่เหลือไว้ เขียวมั่นใบใหญ่ครับผม เบิ่งทรงพุ่ม เบิ่งพุ่มนี่ก็ได้ประมาณหาหายอดครับ เกิดจากการเด็ดสองครั้งนะครับผม เด็ดสองครั้งก็มันก็แตกขึ้นมา หลายกว่าเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ ยอดกำลังพอดีแกง ครับอย่างที่บอกครับผมกะเหลือไว้เก็บเป็นรุ่นๆไป เบื้องต้นนะครับยาวเฟื่อยเลยครับที่ผมโน้มไว้กับต้น ชะอม มันเลื่อยไปแล้ว <laughs> ยาวเลื่อยลงรางเลยครับหาแสงครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเด็ดสียาวๆแน่เพราะว่า เหลือยาวอะไรก็บ่เกิดประโยชน์ครับ นี่ สารอาหารจะไปเลี้ยง ตุ่มตาบ่พอครับนี่ เด็ดออกแล้วมาซ่อมเอาครับ กาผ้าจัดแต่งรอบที่สองนะครับหลังจากที่เฮาปล่อยกิ่งกระโดงแล้วนะครับผม รอบสองก็มาทำการเด็ดปลายยอดกระโดงครับอันนี้ นี่ครับกระโดง เด็ดปลายยอดหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เก็บปลายยอดแขนงครับผมปลายยอดแขนงให้เหลือไว้ประมาณห้าใบครับผม สี่ห้าใบนี่ครับให้เหลือไว้เก็บไปไปประมาณนี้ ใบที่เหลือเอาก็เอาไว้เลี้ยงยอดนะครับเป็นทรงพุ่มทัดไป เก็บแค่ปลายนะครับสำหรับกิ่ง แขนงที่มันแตกออกด้านข้าง ครับ ปลายกระโดงก็เก็บนะครับ ก่อนที่เราจะทำการโน้มในข้างถัดไปครับผมก็มาเก็บปลายยอดก่อนนะครับเด็ดออก เด็ดปลายยอดดอกใบ ทั้งสี่ นะครับ นี่ครับหนึ่งต้นได้ประมาณนี้ กันเดี๋ยวไปเก็บอีกรุ่นหนึ่งครับผม ส่วนกิ่งกระโดงนะครับกิ่งกระโดงสามกิ่งสี่กิ่งนี่นะครับก็เอาไว้โน้มกิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะโน้มกิ่งแล้วผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ครับ อันนี้เป็นการเด็ดปลายยอดรอบที่สองครับพี่น้อง อันนี้เด็ดไปครั้งนึงแล้วนะครับแต่เขาแตกมายอดเดียวเท่ากับเก็บอีกนะครับผม แตกยอดมาสิเก็บ ให้ตรงนี้นะครับเป็นตุ้มตานะครับเอาไว้เก็บในครั้งถัดไปครับผม ปลายปลายแขนงนะครับที่แตกออกด้านข้างถ้ายังบ่ทันยาวนะครับเท่ากับเลี้ยงไว้ก่อนนะครับเอาไว้เก็บพร้อมกันกับรุ่นอื่นๆนะครับเท่ากับจะได้แกง ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดฤดูการออกยอดของเขาครับผม ครับ ครับหนึ่งต้นได้เกือบพ่อแกงเลยนะครับผมต้นเดียว มันก็มีอีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งทางนี้ครับผม อันนี้ก็กำลังแต่งทรงพุ่มครับ ก็พ่อได้แกงครับเบิ้งพี่เลี้ยงครับพี่น้อง อันนี้คือต้นไม้พี่เลี้ยงที่ปลูกใกล้กันครับผมเบิ้งยอดครับ ยอดไม้พี่เลี้ยง ก็กำลังดกคือกันครับผม ขานะครับชะอม เบิ้งใบผักหวานป่าพี่น้องที่แซมมาอุ้ยใบบักใหญ่ นี่ครับ ใหญ่เกือบซ้ำหนาผมเลย แล้วก็ยอดนะครับนี่ครับเกิดจากการเด็ดยอดไปหนึ่งรอบแล้วนะครับอีกต้นหนึ่งนะครับตัวนี้ ที่ใบแซมพูมา ก็เก็บปลายยอดตัวนี้นะครับ อวบๆเลยครับ สร้างตุ้มตาไว้ครับผม เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดใหม่กำลังแตกปล่อยน้อยๆนี่ครับ อ่าเดี๋ยวรอบหน้าก็จะได้เก็บแกง ใกล้กันนี่ก็จะมีสองต้นนะครับปลูกปลูกอ้อมต้นชะอมใบครับผม อันนี้คือปลายยอดฝอยครับผม นี่คือปลายกระโดงครับพี่น้อง นี่ครับ ครับปลายที่เหลือแบบนี้ก็ต้องเด็ดออกครับปึ๊บ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นๆน้ำกันครับผม ไปที่เขามาเบิ่งใหม่นะครับก็อย่าลืมกด ติดตามไว้นะครับผมเพื่อมีอย่างอัปเดตก็จะได้อัปเดตให้เบิ่ง ในคลิปวิดีโอถัดไปครับผม ตัวนี้ไปเบิ่งต้นอื่นๆครับแล้วก็ล่อเบิ่งนะครับต้นนี้ จะส่งรอบรอบที่สามนะครับผมจะเป็นจังไดครับผม ติดตามเบิ่งต้นนี้ไปน้ำกันยาวๆครับผม ต้องใส่ระยะเวลาในการ เฮ็ดทรงพุ่มเนาะครับ รอติดตามรับชมไปน้ำกันครับ ครับที่โน้มกิ่งไว้ อ่า ก็เลือกเก็บเอาครับผม เหลือยอดกระโดงไว้ครับผมยอดฝอยก็เก็บออก โอ้บ่เบิ่งครับผักขาครับพี่น้อง กำลังดกเลยครับผักขากะ ชะอมนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับถ้ายอดกระโดงขึ้นมาก็เก็บไว้ครับผมยอดฝอยก็เก็บออก ครับ อันนี้กำลังแทงนอกระโดงครับผม นี่ครับเบื้องต้นนี้ครับผม โน้มแบบ ไปคนละทิศละทางเลยครับเบื้องยอดที่ขึ้นมาใหม่ ก็เลือกเก็บยอดฝอยไปแกงครับผม หรือเลือกเก็บ ยอดที่ใหญ่นะครับเก็บไว้นะครับ เอาไว้โน้มกิ่งในรุ่นถัดไปครับผม ครับต้นนี้ได้กิ่งกระโดงมาสองกิ่งครับ สภาพยอดกระโดงก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับผม นี่ครับกิ่งกระโดง ลำขึ้นเขียวแต่ว่ายอดใหญ่แล้วนะครับพร้อมที่จะโน้มกิ่งได้แล้วนะครับกิ่งนี้ เอาโน้มกิ่งนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะเกิดรุ่นใหม่นะครับ อ่ะมาลองเบิ่งทิศทาง นี่ครับผม โน้มมาอีกทางหนึ่ง โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอา มาฝากเพียงเท่านี้ครับผม การโน้มกิ่งก็ถือเป็นการ เล่งผักหวานนะครับให้ออกยอดดกนะครับ มียอดเก็บเป็นพุ่มเป็นทรงนะครับผมมีเก็บได้ตลอดปีนะครับเอ้ยตลอดฤดูกาลเนาะครับผม ครับ ถ้าเฮาโน้มกิ่งไปตลอดนะครับเรื่อยๆนะครับ เก็บกิ่งกระโดงโน้มกิ่งไปเรื่อยๆก็จะได้ทรงพุ่มประมาณนี้ครับผม ที่ให้ยอดดกนะครับ เพิ่มผลผลิตขึ้นให้เฮาได้หลายขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มปล่อยให้โตขึ้นไปเรื่อยๆครับผมตามสเต็ปของเขา ตอนนี้ก็เหลือไว้ทีละสองแบบนี้นะครับผม ก็จะขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมาแบบนี้เลย ครับตอนนี้ก็เก็บไปก่อนนะครับปีนี้ ถึงหน้าหนาวนะครับเขาก็จะขึ้นกิ่งกระโดงขึ้นมาใหม่นะครับบริเวณสอง สองยอดข้างบน เขาก็เก็บไว้ครับ ครับเหมือนจังซี่นะครับผม กิ่งจังซี่ผมก็จะเก็บไว้ครับ อ่าให้เขายืดขึ้นมาครับผม อันนี้เก็บไปบางส่วนครับผม ครึ่งตะกร้านะครับยังเก็บบ่หมดนะครับผม คลิปนี้ก็เอา มาฝากเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับสวัสดีครับ